หุ่นยนต์ครับเทคโนโลยี robot ที่เข้าไปช่วยเรื่องของสภาพแวดล้อมในน้ำครับผมเป็นหุ่นยนต์ที่ชื่อว่า Water Cleaning Robot นะครับเป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับโดยหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ Water Cleaning Robot เนี่ยเรียกว่าเป็น Solar Robot ครับเป็นหุ่นยนต์ที่เข้ามาช่วยในการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นโครงการที่เกิดในประเทศอาร์เจนตินาครับถามว่ามันทำอะไรมันเข้าไปช่วยรวบรวมแล้วเก็บข้อมูลของเสียที่อยู่ภายในแหล่งน้ำครับผมหุ่นยนต์ตัวนี้ครับผลิตขึ้นเป็นครั้งแรกครับในประเทศอาร์เจนตินาครับผมโดยมีการนำเสนอจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับจาก The National University of La Plata นะครับในอาร์เจนตินาผู้ที่ร่วมพัฒนานะครับเป็นบริษัทที่ชื่อว่า Reciclemos Pampa Argentina ครับร่วมกับทางสถาบันวิจัยครับที่ชื่อว่า The Institute of Research in Electronics ครับในสาขาวิชา Control and Signal Processing ครับผม ในเรื่องของการทำงานครับเจ้า Solar Robot ตัวนี้พัฒนาขึ้นมาให้มันสามารถเข้าไปรวบรวมเก็บของเสียต่างๆในแหล่งน้ำเพื่อนำมาตรวจสอบตัวแปรต่างๆที่เกิดขึ้นที่อาจจะกระทบต่อคุณภาพของน้ำครับโดยการทำงานของมันเนี่ยมันจะเข้าไปจัดการเก็บขยะภายใต้ความลึกระดับความลึกที่ลึกลงจากผิวน้ำเนี่ย40 เซนติเมตรครับซึ่งระดับความลึกนี้เป็นความลึกที่มีขยะมีพวกไมโครพลาสติกไฮโดรคาร์บอนสารปนเปื้อนต่างๆมากที่สุดครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกว่า Solar Robot โดยทั่วๆไปที่จริงแล้วเนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงกับพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะหรือ vacuum robot นั่นเองครับที่เราใช้กันตามบ้านเรือนแต่สิ่งที่แตกต่างและยากคือเพราะการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยต้องเคลื่อนที่ในน้ำครับไม่ใช่บนบกทำให้ต้องมีการพัฒนาพวกระบบควบคุมของหุ่นยนต์ที่มันมีความเฉพาะทางมากขึ้นครับและก็ต้องมีการสร้างอัลกอริทึมเพื่อช่วยในการประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์รอบตัวหุ่นยนต์นะเพราะอยู่ในน้ำเนี่ยสภาพแวดล้อมมันต่างจากการวิ่งในบ้านบนบกปกติครับผมและด้วยชื่อ Solar Robot ครับแน่นอนมันก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์บนฝาด้านบนนะครับทำให้ Solar Robot ตัวนี้สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้อย่างต่อเนื่องนะตลอดการทำงานเลยนะตราบใดที่ยังมีแสงอาทิตย์ส่องลงมานะครับผมอยู่ในตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการผลิตนะผลิตเสร็จก็คาดว่าจะถูกวางขายนะครับในแถบพื้นที่ลาตินอเมริกาหรือว่าในประเทศแถบแคริบเบียนครับผม